สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเช็ครถกรณีที่เราจะต้องทำการจอดรถเป็นระยะเวลานานครับ ว่าเราเช็คจุดไหนบ้างครับ ครับ เราก็มาเตรียมความพร้อมให้กับรถนะครับ เมื่อเราต้องจอดรถเป็นระยะเวลานานนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับทำให้ว่าเราไม่ได้ขับรถไปที่ออฟฟิศหรือไปทำงานนะครับ ต้องอยู่บ้านนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือยางรถยนต์ครับ ยางรถยนต์ก็เปรียบเสมือนขาของรถนะครับ ซึ่งจะต้องมีการรักษาคือเติมลมยางไว้ให้ในขนาดที่เหมาะสมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อะไรครับ ไม่ให้เกิดปัญหาคือแก้มยางตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เขาว่าแก้มยางครับ ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับว่าแก้มยางมีการปริแตกนะครับ บริเวณรอบๆครับ แล้วก็เป็นการรักษาหน้ายางนะครับ คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่จะมาถนนหน้ายางไว้ ไม่ให้เกิดการเสียรูปทรงนะครับผม แล้วเราจะเติมลมยางกันเท่าไหร่ล่ะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะเติมลมยางเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับก็คือไปประตูฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งคนขับนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดประตูครับ เมื่อทำการเปิดประตูแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นสติ๊กเกอร์สีขาวอย่างนี้นะครับ ติดอยู่ตรงใกล้ๆกับ กลอนประตูครับ ก็จะเห็นนี้ครับ เขาก็จะระบุไว้เลยครับว่าจะเขียนว่า tire pressure ครับ ก็คือแรงดันลมยางนั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีหน่วยวัดบอกไว้แล้วครับ นี่ฮะ ก็ตามนี้เลยหน่วยวัดนะครับ ซึ่งปกติหน่วยวัดเนี่ย เราก็จะใช้เป็นประจำคือจะเป็น พี เอส ไอ นะครับ เมื่อเวลาที่เราไปเติมลมยางเนี่ย ตามปกติผมก็จะไปเติมที่อย่างปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมีเครื่องเติมลมอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราได้สะดวกสบายนะครับ แล้วทำการกดตัวเลขครับ แล้วตัวเลขตัวนั้นส่วนมากโดยปกติก็จะเป็นหน่วยจะเป็น พี เอส ไอ ครับผม ในสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไม่ได้บอกเฉพาะหน่วยในการเติมลมยางเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงว่าจะบอกว่าขนาดยางของรถเราด้วยนะครับ ซึ่งรถผมเป็น ไซส์นี้ครับ หนึ่งเจ็ดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า คือกระทะขนาดของกระทะล้อนั่นเองครับ ก็คือ สิบห้า ครับผม ตัวนี้ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวบนเนี้ยจะเป็น หนึ่งหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับนิสสันมาร์ชเหมือนกันนะครับ โดยทั้งสองขนาดเนี่ย ทำไมถึงมีสองอันนี้ล่ะครับ เพราะว่ารถรุ่นนิสสันมาร์ชของผมนะครับ คือจะมีรุ่นที่มีขนาดกระทะล้อ สิบสี่ และ สิบห้า ครับผม ซึ่ง สิบห้า นี่ก็จะเป็นขนาดของ กระทะล้อที่เป็นแบบล้อแม็กครับ ส่วนที่เป็น อาร์ สิบสี่ ก็จะเป็นกระทะ ที่เป็นเหล็กธรรมดาครับผม ครับผม เราก็มาดูต่อเลยนะครับ ต่อมาก็จะเห็นคอลัมน์ถัดมาครับ คอลัมน์ถัดมาก็จะบอกว่า front กับ rear ครับ front กับ rear คืออะไรครับ ขนาดเติมลมยางของยางหน้าและยางหลังนั่นเองครับ ครับผม มาดูขนาดกันครับ สังเกตไหมครับว่า เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับว่าหน่วยวัดการเติมลมยางเนี่ย เขาจะมี เรียงลำดับมามาให้เราครับ เค พี เอ กิโลกรัมต่อตารางเซน แล้วก็ พี เอส ไอ ครับ พอมาถึงตัวนี้เห็นไหมครับ ก็จะเรียงลำดับตามหน่วย มาให้เราเหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถถูกไปใช้งานที่ประเทศอะไร ซึ่งจะมีหน่วยวัดที่นิยมแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน แต่ประเทศไทยเราส่วนมากจะเป็น พี เอส ไอ ครับ เราก็มาดูตัวล่างสุดเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวล่างสุด พี เอส ไอ ก็คือเป็นตัวเลขเนี่ยฮะสามสิบสองเนี่ยฮะ ครับผม อันนี้ จะให้เพื่อนดูครับ เห็นไหมครับ รูปคนสามคนกับรูปรูปคนอยู่ สี่คนครับผม อันนี้จะแทนอะไรครับ จะแทนกรณีว่า เติมในภาวะที่รถเราทำการขับแบบปกตินะครับ นั่งแบบปกติกับสี่คนก็คือมีการโหลดสัมภาระเข้าไปนั่นเองครับ ครับผมก็มาดูกันเลยยางหน้าครับ เห็นไหมครับ ถ้าเผื่อเผื่อว่าในภาวะปกติเขาให้เราเติมที่ สามสิบสอง พี เอส ไอ อยู่ที่ สามสิบสอง ครับ ส่วนยางหลังอยู่ที่ สามสิบสอง เท่ากันครับ หน้ากับหลังเท่ากันคือ สามสิบสอง ครับ แต่เมื่อใดที่เรามีการโหลดสัมภาระที่หนักขึ้น เขาก็จะให้เราเติมยางหน้า สามสิบสอง ครับ ส่วนยางหลัง สี่สิบสี่ ครับ เห็นไหมครับ ครับผม คราวนี้เพื่อนๆก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าเราจะต้องเติมลมยางกันเท่าไหร่ เมื่อมีการ บรรทุกสัมภาระที่หนักขึ้น หรือในภาวะที่ขับขี่แบบปกติทั่วไป นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป เราไม่ได้บรรทุกสัมภาระอะไรหนักมากมาย เราจะเติมเท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะละเลย แล้วก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่า มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ติดอยู่ด้านขวาของตัวรถนะครับ ทำให้ว่าเติมลมยางนี่ก็อาจจะแบบคิดไปเองนึกไปเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางทีรถเราเกิดอุบัติเหตุสติ๊กเกอร์ตรงนี้มันหายไป แล้วเราจะทำยังไงล่ะ มันก็ทำให้เราไม่ทราบใช่ไหมครับ ว่าอะไร ว่าจะเติมเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็เราสามารถดูจากคู่มือในรถได้ครับ ซึ่งคู่มือในรถก็จะบอกไว้เหมือนกันครับ เราสามารถเปิดดูในนั้นได้ครับ หากสติ๊กเกอร์ตัวนี้หลุดหายไปนะครับ ต่อมาเราจะไปดูที่บริเวณ ห้องเครื่องกันครับ ว่าห้องเครื่องเราต้องดูอะไรบ้างครับ เมื่อต้องจอดรถนานๆครับ ก็มาที่ห้องของเครื่องยนต์นะครับ ห้องของเครื่องยนต์ก็ถือเป็นปัจจัยหรือเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์นะครับ ในการที่เราจะนำรถไปใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าหากเกิดเสียขึ้นมาเนี่ยก็อาจทำให้เราต้องเสียเวลานะครับ ถึงขั้นว่าอาจจะต้องทิ้งรถกลางทาง ก็อาจจะว่าอย่างนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราจอดนานๆนะครับ สิ่งที่เราต้องเช็คดูนะครับ ก็คืออะไรบ้าง สิ่งแรกนะครับ ที่ผมให้ดูก็คือระบบน้ำครับ ระบบน้ำเนี่ย วิธีเราเช็คนะครับ สังเกตไหมครับ รถบางคนก็จะมีฝาปิดหม้อน้ำ แต่บางแต่บางรถบางยี่ห้อก็ไม่มีครับ อย่างกรณีอย่างเช่น กลุ่มที่เป็นรถตระกูลโตโยต้าครับ ก็จะไม่มี เขาเรียกว่าฝานี่ครับ ฝาปิดหม้อน้ำนะครับ จะไม่มีครับ เขาก็จะเป็นลักษณะคือมีเฉพาะหม้อพักอย่างเดียวนะครับ การที่เราจะสังเกตเราก็สังเกตตรงหม้อพักนี่นะครับ น้ำระดับหม้อพัก ซึ่งน้ำหม้อพักตรงนี้นะครับ ตามปกติเองก็จะมีระดับมินกับแม็กครับผม ปกติน้ำควรจะอยู่ที่ระดับแม็กนะครับ เราควรเติมให้อยู่ระดับแม็กเสมอ แต่ถ้าหากว่าเราเติมไปแล้ว แล้ว ลดระดับลงนะครับ วันถัดมาเพื่อนๆก็ต้องสังเกตแล้วนะครับ แสดงว่ารถอาจจะมีการรั่วครับของระบบน้ำในรถยนต์เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำเองนะครับ หรือหม้อพักของหม้อน้ำนะครับ อาจมีการรั่วเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่าหม้อพักน้ำเนี่ยมันเป็นพลาสติกครับ ซึ่งบางทีก็อาจจะเสื่อมตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ถ้าหากเสียก็เปลี่ยนครับผม ผมลืมบอกไปว่าหน้าที่สำคัญของหม้อพักน้ำตัวนี้คืออะไรครับ หม้อพักน้ำของรถนะครับ มีหน้าที่ในการที่ทำการชดน้ำครับ ให้กับหม้อน้ำครับ กรณีที่ว่าหม้อน้ำมีการรั่วเกิดขึ้น หรือมีการรั่วภายในระบบนะครับ น้ำในนี้จะถูกดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ครับ เพื่อเป็นการชดน้ำครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำในเครื่องยนต์เกิดการแห้งครับ ครับผม หลังจากนั้นมาก็มาสู่ระบบไฟครับ ระบบไฟก็จะประกอบด้วยแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ปัจจุบันมีสองแบบนะครับ ก็คือแบตเตอรี่แบบน้ำกับแบตเตอรี่แบบแห้ง แบตเตอรี่แบบน้ำก็คือแบบทั่วไปที่เราเห็นกันครับ ก็จะมีฝาเปิดเติมน้ำกลั่นนั่นเอง เมื่อแห้งก็ทำการเติมครับ โดยหม้อแบตแบบน้ำจะมีวิธีการเติมก็คือว่ามันจะมีขีดระดับอยู่ขอบด้านล่างครับ สมมติว่านี่คือฝาของแบตเตอรี่นะครับ ด้านบนใช่ไหม ด้านล่างก็จะเป็น อ่า ผมจะเรียกง่ายๆแล้วกันครับ ว่าเป็นถังของที่เก็บน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะมีระดับ min กับระดับ max ครับ มีสองระดับครับผม ตามปกติเองเนี่ย หรือว่าเขียนว่า upper lower นะครับ เราก็เติมให้อยู่ที่ระดับ upper ครับ ก็คือระดับสูงสุดนั่นเอง ถ้าเติมเกินกว่านั้นได้ไหม เติมได้ครับ แต่ผลเสียที่ตามมาในการเติมเกินนะครับ เมื่อเติมแบตเตอรี่นะครับ หรือเติมเกินมากกว่า upper นะครับ ก็คือว่าน้ำกลั่นนี้ก็จะกระชอกออกมาบริเวณรอบๆแบตเตอรี่ครับ ทำให้ว่าไปกัดบริเวณที่เป็นฐานรองของแบตเตอรี่ครับ ทำให้เกิดการผุเกิดขึ้น หรือถ้าหากว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเติมมากจนเกินไปมากๆจริงๆนะครับ ก็จะทำให้มีปัญหาคือใต้ฝากระโปรงครับ จะสังเกตครับว่าน้ำกลั่นเนี่ยจะกระชอกขึ้นมากระเด็นโดนครับ แล้วก็ทำให้ว่าเกิดการผุกร่อนเกิดขึ้นครับ ซึ่งก็เป็นผลเสียตามมาคืออันแรกก็คือว่าอาจจะต้องทำการซ่อมครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็จะเป็นสนิมแล้วก็อาจจะกัดกร่อนทำให้ผุหรือเป็นรูได้ครับ นั่นเองครับ ส่วนน้ำกลั่นส่วนแบตเตอรี่ประเภทที่สองก็คือแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ แบตเตอรี่แบบแห้งจะเป็นดีหน่อย คือแบตเตอรี่แบบแห้งเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องทำการดูแลรักษานะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับ แต่ก็จะเป็นลักษณะคือการใช้งานก็จะหมดอายุด้วยตัวของเขาเองนะครับ ปกติก็จะอยู่ที่สองปีนะครับ หรือสามปีนะครับ ถ้ารักษาได้ดีหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือเราก็ต้องไม่ต้องคอยดูเลยครับ แล้วเราจะเช็คไฟยังไงล่ะ ว่าไฟอยู่ในสภาพปกติ ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ ที่ผมใช้อยู่อย่างเงี้ยครับผม ถึงผมไม่ต้องเติมน้ำกลั่น แต่ผมก็ต้องดูครับ สังเกตว่าจะมีตาแมวครับ ตาแมวก็คืออะไรครับ ตาแมวก็คือเป็นตัวจุดสังเกตนะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยระดับของไฟเราเนี่ยอยู่ระดับอะไรบ้าง เพื่อนๆจะเห็นนะครับ อันนี้คือจะเป็นสีเขียวครับ เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ครับ หรือเป็น indicator มาให้เรารู้ว่าระดับไฟแบบไหนคือเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าตาแมวของเรานะครับ อันนี้เป็นสีเขียวใช่ไหม สีเขียวคือกู๊ดก็คือดีครับ อันนี้คือโอเคนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ดีปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ครับ แต่ถ้าหากว่าต้อง recharge เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีตามนี้ครับ ก็จะเป็นสีเทาหรือสีดำตามนี้ครับผม อันนี้คือจะต้องทำการชาร์จแบตเตอรี่ครับ ในเพราะว่าเนื่องจากว่ากระแสไฟไม่พอ ถ้าหากกระแสไฟไม่พอเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาคืออันแรกครับสตาร์ทรถไม่ติด หรือสตาร์ทได้แต่ว่า อาอาจจะต้อง สตาร์ทสตาร์ทได้ครับ แต่ว่าบางทีก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสตาร์ทที่นานกว่าปกติ รวมถึงว่าอาจทำให้มีปัญหาคือระบบไฟฟ้าในรถเนี่ยเกิดการขัดข้อง กรณีว่าเราทำการเปิดเครื่องเสียง เปิดแอร์ทำให้ไฟมีปัญหาคือไฟตก ครับผม ไฟกระชากเกิดขึ้นทำให้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ภายในรถเกิดความเสียหายเกิดขึ้น อย่างเช่นกล่องควบคุม ระบบเกียร์ กล่องควบคุมระบบการ control พวกหน้าปัดต่างๆของรถครับเสียหายได้ครับ ฉะนั้นแบตเตอรี่ก็เป็นหัวใจสำคัญครับในการที่เราจะต้องทำการดูแลอยู่ประจำและสม่ำเสมอครับ แม้ว่ารถจะใช้งานหรือไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะต้องคอยดูสม่ำเสมอครับ เพื่อไม่ให้เราเสียเวลานะครับ ในการที่จะเอารถหรือสตาร์ทรถไปใช้งาน เพราะว่าถ้าหากไม่ดูแลเป็นอย่างสม่ำเสมอแล้ว เมื่อเวลาที่จะใช้งานแล้วสตาร์ทไม่ติดขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นว่า เราก็ต้องเสียเวลาครับ ในการที่จะนำรถออกไปใช้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น เรื่องของน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยรถทุกคันจะต้องใส่อยู่แล้วครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเป็นสารหล่อลื่นของเครื่องยนต์ครับ ก็จะมี เขาเรียกว่า ที่วัดครับ หรือก้านวัดน้ำมันเครื่องนั่นเองนี่ครับ ก็จะมีทุกคันครับ อยู่หน้าเครื่อง จะอยู่ประมาณนี้ครับ โดยก้านวัดน้ำมันเครื่องครับ วิธีการดูดูยังไงเหรอ ก้านวัดน้ำมันเครื่องครับ จะสังเกตไหมครับว่า ก้านวัดน้ำมันเครื่องในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมี เป็นจุดครับไข่ปลาสองจุดครับเห็นว่าจุดล่างก็คือจะมีอักษรตัว L ครับ ด้านบนจะมีอักษรตัว H ครับผม ตัว H ตัว L ก็จะบอกว่าอะไรครับ จะบอกเกี่ยวกับ ว่า ขณะที่เครื่องยนต์เนี่ยเย็นตัวหรือว่าลักษณะคือเติมลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่จุดไข่ปลาด้านล่างนะครับ แต่หลังจากเมื่อเราใช้งานแล้วรถมี ความร้อนเกิดขึ้นภายในเครื่องยนต์แล้วนะครับน้ำมันเครื่องก็จะขยายยืดไปที่ ตัว H ครับก็คือ High อุณหภูมิสูงนั่นเองครับผมซึ่งระดับของน้ำมันเครื่องที่ดีก็คือต้องไม่ต่ำกว่าตัว L นะครับ ถ้าหากต่ำกว่าก็ควรเติมลงไปนะครับ ให้อยู่ที่จุดไข่ปลาตัวล่างในสถานะที่เครื่องเย็นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในสถานะที่เครื่องเย็นครับผม ครับผม ถัดมานะครับ ก็เราจะไปดูเรื่องอะไรอีก ถัดมาก็รถเกียร์ automatic นะครับ อันนี้คือผมต้องแยกไปก่อนนะครับ คือรถผมเป็นนิสสันมาร์ชนิสสันมาร์ชเนี่ยจะเป็นเกียร์ ซี วี ที ซึ่งปกติ เกียร์ automatic โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีก้านวัดน้ำมันเกียร์ automatic มาด้วยนะครับ หรือน้ำมัน เอ ที เอฟ นั่นเองนะครับ การวัดน้ำมันเกียร์ automatic เนี่ย ก็จะอยู่บริเวณ เขาเรียกไงช่องแคบระหว่างแบตเตอรี่กับตัวหม้อกรองอากาศครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีการวัดเราก็ชักขึ้นมาครับแล้วก็ดูว่าระดับอยู่ในระดับที่เหมาะสมไหม ซึ่งก็จะมีขีดบอกระดับไว้อยู่นะครับผมซึ่งเราก็ต้องทำการตรวจเช็คครับ หากต่ำกว่าก็ควรต้องเติม เพราะหากไม่เติมปัญหาของการใช้เกียร์ automatic คืออาจจะทำให้ ชุดเกียร์ครับ เกิดความร้อนเกิดขึ้นภายในครับ อาจทำให้เกียร์เกิดการชำรุดเสียหาย หรือทำให้รถเคลื่อนตัวไม่ได้ครับ อันนี้คือข้อเสียของระบบ น้ำมันเกียร์ครับ ถ้าหากมีการพร่องหรือมีการขาดหรือว่าน้ำมันเกียร์หายไปเลยครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ น้ำมันเบรกครับผม น้ำมันเบรกก็จะสังเกตได้ง่ายครับ น้ำมันเบรกเนี่ย น้ำมันเบรกเนี่ยจะเห็นว่าจะมี กล่องน้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ใกล้กล่องน้ำมันเบรกจะเห็นหม้อลมเบรกด้วยครับ หม้อลมก็จะเป็นกลมๆลักษณะเป็นกลมๆครับ อ่า อยู่ข้างในครับ ครับผมหม้อลมเบรกเนี่ย ก็จะทำงานประสานกับตัวน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยวิธีเราดูนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยก็จะมีระดับ min กับ max ครับ เห็นไหมครับ จะมีขีดล่าง ตรงนี้ครับ เขียนว่า min แล้วส่วนตรงนี้จะเขียนว่า max ครับ น้ำมันเบรกเราก็ควรจะทำการเติมให้อยู่ระดับ max นะครับ แล้วก็คอยสังเกตสีของน้ำมันเบรกด้วยนะครับว่า น้ำมันเบรกเนี่ยถ้าหากว่าใช้มานานแล้วมันจะมักจะมีสีดำหรือสีขุ่นนะครับ ก็ควรทำการเปลี่ยนถ่ายครับ เพราะเนื่องจากว่าเสื่อมสภาพแล้วนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าในรถปัจจุบันนี้น้ำมันเบรกโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ร่วมกับ น้ำมันคลัตช์ จะใช้ร่วมกันนะครับ ตัวนี้แต่พอดีว่ารถผมเป็นรถ automatic อันนี้ก็จะแยกกันแต่ถ้าเกิดเป็นคลัตช์นะครับ ก็จะใช้ร่วมกันนะครับ ซึ่งน้ำมันตัวนี้ถ้าหากพร่องนะครับ ก็อาจทำมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเหยียบคลัตช์ได้หรือเข้าคลัตช์ได้ยากครับ ตัวนี้ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ เราก็ควรทำการหมั่นตรวจสอบ แล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายอยู่เป็นประจำนะครับผม ครับผมถัดมานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เข้าใจกันได้ง่าย ๆ ก็คือหม้อกรองอากาศ หม้อกรองอากาศเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับการดูดอากาศเข้าไปนะครับ ในการสันดาปนะครับ ซึ่งถ้าหากการเปลี่ยนหรือระยะทางในการเปลี่ยนจริงๆ ก็จะมีระบุไว้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถแต่ละ ประเภทแต่ละชนิดแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเขาจะบอกไว้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าถึงเขาจะระบุไว้ก็จริงอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราต้องไปวิ่งในทางที่มีฝุ่นปริมาณมาก หรือว่าต้องไปในภาวะที่ว่าเอ่อต้องบุกป่าฝ่าดง หรือว่าลักษณะคือ เส้นทางที่ค่อนข้างฝุ่น ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนก่อนเวลานะครับ เพื่อว่าเป็นการดูแลรักษารถแล้วก็ถนอมรถนะครับผม สำหรับการดูแลเกี่ยวกับเรื่อง รถยนต์เนี่ยนะภายนอกนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับสำหรับกรณีรถต้องจอดรถนานก็ยังมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับ ว่าถ้าหากว่า รถยนต์ของเรานะครับ เมื่อเราตรวจสอบภายนอกเสร็จปุ๊บอย่าลืมดูด้านล่างของรถด้วยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีของเหลว หยดบริเวณพื้น ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเราก็ต้องตรวจหาครับว่าเกิดจากส่วนใดของตัวรถนะครับ แต่ถ้าหากว่า เป็นน้ำเนี่ยก็ต้องเช็คด้วยครับว่าน้ำเนี่ยมันหกมาจากจุดไหน เพราะบางน้ำเนี่ยต้องแยกเป็นสองอย่าง คือน้ำที่เกิดจากท่อน้ำยาแอร์ เกิดจากน้ำตกค้างอยู่ใน หม้อลมแอร์ที่อยู่ข้างในครับตัวรถครับเมื่อเราเปิดใช้แล้วมันจะมีตกค้างบ้างครับอันนี้ต้องแยกออกนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่นะครับต้องดูได้ว่ามาจากฝั่งที่เป็นหม้อพักของหม้อน้ำหรือเปล่าหรือว่ามาจากส่วนที่ว่าเป็นนี่ฮะสายพานหรือลูกรอกนะครับเราต้องดูด้วยครับถ้าหากมาจากสายพานลูกรอกเนี่ย เราก็ต้องสังเกตแล้วละครับว่าบางทีอาจจะปั๊มน้ำอาจจะรั่วแล้วนะครับหรืออาจจะเกิดจากวาล์วน้ำนะครับ ถ้าหากเป็นลักษณะนี้ก็ควรจะทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเมื่อวาล์วน้ำรั่วหรือปั๊มน้ำเสีย นะครับ และเราไม่ทำการเปลี่ยนเนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาโดยการเสียเงินครั้งยิ่งใหญ่มโหฬารครับก็คือว่าอาจจะต้องทำการยกเครื่องคือเปิดฝาสูบฝาสูบโกงหรือว่าลักษณะคือต้อง ทำการ ยกลูกสูบครับเพราะว่าน้ำแห้งครับทำให้ความร้อนขึ้นสูง overheat นั่นเองครับ ครับผมเมื่อดูภายในภายในภายนอกเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้เรามาดู ภายในครับเมื่อเราดูภายนอกเสร็จปุ๊บภายในก็สามารถเราก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยเหมือนกันแต่การตรวจเช็คจากภายในก็จะดูจากอะไรครับจากเซ็นเซอร์ของตัวรถนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อันนี้ก็เป็นระบบภายในนะครับระบบภายในเนี่ยโดยปกติแล้วเมื่อเราทำการเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับก็จะมีแจ้งอะไรบ้างปกตินะครับก็จะมีเห็นไหมครับก็จะมีเข็มขัดนิรภัยนะครับผมมี สัญลักษณ์รูปเบรกครับมีรูปน้ำมันเครื่องนะครับผมมีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีตอนนี้คือผมเปิดประตูปิดประตูไม่สนิทนะครับก็จะมีเห็นไหมครับเขาก็จะโชว์ว่าสถานะตอนนี้คุณปิดประตูไม่สนิทนะแล้วก็มีรูป engine ขึ้นมาครับ แล้ว พี เอส นี่คืออะไรครับ พี เอส ก็คือเป็น power steering power steering คือเป็นระบบเกี่ยวกับพวงมาลัย พวงมาลัยอิเล็กทรอนิกส์ครับตัวนี้ซึ่งปกติแล้วเมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟแจ้งเตือนต่างๆในรถเนี่ย ถ้าหากว่ารถปกตินะครับก็ควรที่จะดับลง นะครับไม่ควรที่จะมีโชว์สถานะอะไรอยู่นะครับ เพราะถ้าหากไม่โชว์อยู่ก็แสดงว่า เซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติของตัวรถได้นะครับถ้าหากติดที่รูปน้ำมันเครื่องก็แสดงว่าเราต้องไปเช็คแล้วครับว่าน้ำมันเครื่องคืออาจจะพร่องหรืออาจจะขาดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นรูปไฟกับรูป เป็นรูปเบรกแล้วก็เป็นรูปแบตเตอรี่ติดพร้อมกันถ้าเป็นลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นที่ไดชาร์จอาจจะมีปัญหานะครับผมแต่ถ้าหากเป็นรูป engine engine ก็คือเป็นสีเหลืองๆครับ engine ติดตัวนี้ ก็อันนี้คือจะมี สาเหตุได้หลากหลายแนวทางนะครับซึ่งปกติถ้าหาก engine ติดเนี่ยผมแนะนำว่า ทางที่ดีคือเพื่อนๆก็ควรที่จะ นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับซึ่งเขาก็จะมีเครื่อง เครื่องทำการตรวจสอบนะครับให้ว่า เกิดจากสาเหตุอะไรเนื่องจากว่าเมื่อทำการเข้าศูนย์บริการปุ๊บเขาจะเอาเครื่องในการ ไดแอกครับไดแอกคือเป็นเครื่องวินิจฉัยครับว่ารถเรามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเหรอทำไมถึงเครื่องถึงขึ้นรูป มิวครับเนี่ยรูป engine เครื่องยนต์หรือรูปมิวเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็จะมีโค้ดแสดงแล้วก็จะบอกว่าเสียที่ตัวนั้นตัวนี้ ซึ่งช่างก็จะซ่อมตามที่โค้ดที่ปรากฏขึ้นมาครับ หลังจากซ่อมเสร็จปุ๊บก็กลับมาใช้ได้ปกติครับผม และถัดมาครับ พี เอส ครับผม พี เอส เนี่ยคือพวงมาลัย อิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันเนี่ยก็จะติดสถานะ พี เอส ขึ้นมาครับ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะดับลงไป ถ้าหากติดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าการทำงานของพวงมาลัยเราอาจจะผิดปกติไปนะครับ บางทีอาจจะฝืด หรือว่าบางทีอาจจะหักเลี้ยวด้วยความยากลำบาก ประมาณนี้ครับ ครับผมถ้าหากมีปัญหาขึ้นก็ควรนำรถเข้าศูนย์บริการเช่นกันครับ เพราะว่าในกลุ่มที่เป็นรูปเครื่องยนต์กับ พี เอส หรือพวงมาลัย power เนี่ย อันนี้ผมแนะนำว่าควรเอาเข้าศูนย์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเนื่องจากว่า อาจทำให้เกิดปัญหาในการขับขับขึ้นมาได้ และมีความอันตรายค่อนข้างสูงครับ ครับผม ก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าการจอดรถในช่วงโควิดนานๆเนี่ยเราควรตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรวจจากภายนอกและภายในต้องทำอะไรบ้างนะครับ ครับผม และนอกเหนือจากที่ผมพูดทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับการตรวจสอบแล้วนะครับ หากเพื่อนๆจะนำรถออกไปวิ่งนะครับ นอกจากเช็คลมยางที่ ติดอยู่ที่ล้อทั้งสี่ล้อล้อหน้าล้อหลังแล้วนะครับอย่าลืมเช็คยางอะไหล่ด้วยนะครับยางอะไหล่ควรเช็คให้มีในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นลมยางดูว่ายางอยู่สภาพที่พร้อมใช้ไหมไม่ใช่ว่าเปื่อยยุ่ยแก้มยางแตกปีกก็ควรเปลี่ยนครับเพราะว่ายางอะไหล่จะเป็น ตัวช่วยที่สำคัญครับหรือเป็นร่มชูชีพให้กับเราเมื่อรถเกิดยางแตกเกิดการเกิดการรั่วนะครับเพราะว่ายางอะไหล่จะไปชดเชยยางที่เป็น ตัวหลักของตัวรถนะครับทำให้ว่าเราก็สามารถที่จะ ขับรถต่อไปได้ครับเพื่อไปทำการแก้ไขหรือเข้าศูนย์บริการได้นั่นเองครับ ครับสำหรับวิธีการดูแลรถในจุดต่างๆนะครับเมื่อต้องจอดรถเป็นระยะเวลานานๆนะครับผมก็ได้ เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ได้อธิบายนะครับว่าจุดตรงจุดไหนต้องดูบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Rukby Variety และกดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับและถ้าหากมีคอมเมนต์หรือมีข้อสงสัยใดๆนะครับสามารถทำการสอบถาม ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ